สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคนใกล้ชิดสุดห่วงเจี๊ยบกาญจนาพรเจอข่าวช็อกซ้ำสองจากกรณีการเสียชีวิตของเจสุภการปลอดภัยศิลปินและอดีตดีเจดังซึ่งเป็นลูกชายของเจี๊ยบกาญจนาพรปลอดภัยอดีตดารานักแสดงและผู้จัดละครชื่อดังเสียชีวิตในบ้านพักซึ่งก่อนหน้านี้ทราบว่าเจป่วยเป็นโรคไบโพล่าสำหรับร่างของเจสุภการได้ถูกนำส่งไปชันสูตรที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตามขั้นตอนก่อนจะให้ญาติรับร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดคนใกล้ชิดอย่างอาร์มอิสระนักเขียนบทละครก็ได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงความรู้สึกของเจี๊ยบที่ต้องสูญเสียลูกชายผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าหัวใจแม่คงแตกสลายคุณยายก็เพิ่งจากไปไม่นานเมื่อคืนนี้น้องเจสุภการลูกชายพี่เจี๊ยบก็จากไปอีกคนหนึ่งเห็นข่าวแล้วตกใจช็อกมากๆต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่เจี๊ยบกาญจนาพรปลอดภัยและครอบครัวด้วยนะครับผมเสียใจด้วยจริงๆครับพี่อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ